สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ ถ้าเรามองเห็นนะครับสถานการณ์เหตุการณ์ปัจจุบันก็ต้องบอกว่ามีหลายท่านนะครับที่ถูกผลกระทบจากวิกฤตเศรษฐกิจการเงินนะครับอย่างข่าวก่อนหน้านี้ก็จะเห็นว่านะครับกัปตันนะของสายการบินก็ดีหรือว่าวิศวกรนะครับการบินก็ดีนะครับนะที่เคยทำงานได้รายได้เป็นแสนเนี่ยนะทุกวันนี้ บางท่านก็ต้องไปเป็น ช่างนะครับล้างแอร์ซ่อมแอร์บ้างนะครับ บางท่านก็ต้องไปขับ รถนะครับนะอย่างขับพวก ให้บริการนะอย่าง Grab นะอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะซึ่งเป็นข่าวกันนะซึ่งผมก็มองแล้วว่า ก็ดีกว่านะที่ไปนั่งท้อแท้สิ้นหวังนะครับแต่กันเองก็มองเห็นว่า ก็ทำให้นะกลุ่มคนที่มีงานแบบเดิมนะก็คือช่างซ่อมแอร์นะช่างล้างแอร์ก็ดีนะครับหรือว่า คนที่มาให้บริการ Grab นะก็จะเยอะขึ้นนั่นเองนะครับก็มีการแข่งขันกัน แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่สะท้อนออกมาให้เห็นนะใน โครงสร้างเศรษฐกิจการเงินแบบเนี้ยที่มีความเหลื่อมล้ำสูงเราก็จะมองเห็นว่า ชนชั้นบนนะครับอีลิทเนี่ยจะถูกผลกระทบน้อยกว่าชนชั้นกลางและล่างนะครับ ถึงแม้ว่ากัปตันสายการบินวิศวกรการบินนะครับมีรายได้เป็นแสนแต่อย่าลืมนะครับบุคคลเหล่านี้ก็มาจากชนชั้นกลางนะครับ ก็มักจะนะเมื่อมีรายได้สูงก็มักจะไปสร้างหนี้สินนะสร้าง ภาระนะให้ตนเอง ก็ให้มากพอกับเงินเดือนนะบางคนเงินเดือนสูงแต่ก็ภาระนะในการสร้างหนี้สินก็สูงตามด้วยนะเพราะคิดว่าตัวเองมีรายได้สูง ก็สามารถที่จะผ่อนชำระรายเดือนได้นะบางคนก็ยอมผ่อนชำระเป็นระยะเวลายาวนาน 10 15 20 ปีนะครับพอสถานการณ์พลิกผันมานะก็ทำให้ รายได้เนี่ยหดหายไป นะครับก็นี่ครับนี่คือสิ่งที่สะท้อนออกมาว่าชนชั้นกลางและล่างเนี่ยเป็นอย่างไรซึ่งแตกต่างจากอีลิทนะชนชั้นบนอย่างไร ซึ่งกลุ่มบุคคลเหล่านั้นเนี่ยถึงจะมีแม้จะมีหนี้สินนะจะเป็นหนี้สินทางธุรกิจนะครับไม่ใช่หนี้สินทางด้าน ครัวเรือนนะครับแต่ชนชั้นกลางและล่างเนี่ยจะเป็นหนี้สินครัวเรือนเยอะนะไม่ใช่ หนี้สินธุรกิจนะเป็นส่วนใหญ่นะยกเว้นผู้ที่ทำ SME นะแต่ถ้าเป็นชนชั้นนำอีลิทเนี่ยนะเขาจะเป็นหนี้สินธุรกิจนะ แต่ว่าหนี้สินครัวเรือนเนี่ยนะแทบไม่มีนะ นี่เป็นตัวอย่างนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยความสุขจริงๆของชีวิตมนุษย์เราเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่วัตถุสิ่งของภายนอกนะสักทีเดียวนะตามที่ผมเคยทำคลิปเล่าให้ฟังแล้วนะครับว่าคน ยังเข้าใจผิดอยู่เยอะเลยนะแล้วก็ โดยเฉพาะคนพุทธเนี่ยนะครับนะก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจนะเรื่องราวของจิตใจตนเองสักเท่าไหร่นะครับนะก็ ยังไม่ค่อยมีความรู้ความเข้าใจเรื่องของบุญบาปนะครับในเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะถึงแม้ตนเองจะเรียกว่าเป็นชาวพุทธก็ตามนะ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าหลายคนยังมุ่งแสวงหาทางวัตถุ นะภายนอกนะมุ่งแสวงหาความร่ำรวยความสำเร็จชื่อเสียงทรัพย์สินเงินทองนะจนละเลยเรื่องจิตใจเรื่องของศีลธรรมที่ควรมีในจิตใจ เพราะว่าศีลธรรมเนี่ยถ้าอยู่ในจิตใจ สติปัญญาถ้ามีอยู่ในจิตใจเนี่ยนะครับก็ จะให้ความร่มเย็นนะให้ความเป็นปกติสุข ให้ความสงบสุขแล้วก็ความร่มเย็นนะครับในทางตรงกันข้ามถ้าไม่มีสติปัญญาไม่มีศีลธรรมอยู่ในจิตใจเลยนะเวลามันถูกอะไรกระทบเข้ามานะก็ถูกอำนาจของกิเลสตัณหาไอ้ความโลภโกรธหลงนั่นแหละครับนะที่ครอบงำอยู่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นความร้อนนะจะเป็นความเร่าร้อนความอึดอัดความทุกข์ทรมานนะ อันนี้คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่นะไม่ทราบว่ารู้หรือไม่รู้หรือว่าไม่รู้แต่ไม่อยากจะรู้นะเพราะว่าจะคิดว่า มันไม่ใช่เป็นความจริงก็ได้นะซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดาย วันนี้ก็จึงมาชวนคุยกันว่าในภาวะวิกฤตแบบนี้ นะครับท่ามกลางความไม่แน่นอนแบบนี้นะครับนะความสุขวิถีพุทธจริงๆเนี่ยนะครับเราต้องเข้าใจเหตุและผลความเป็นเหตุเป็นผล เราจะได้เข้าใจคำว่าบุญที่ถูกต้องนะ ก็เห็นบางคนเนี่ยนะครับเวลาไปบวชอะไรก็แล้วแต่เป็นข่าวคึกโครมนะครับว่าโอ้โหมีพิธีฉลองกัน นะเปรียบเสมือนว่าจะได้ไปขึ้นสวรรค์วิมานอะไรประมาณนั้นนะถ้าเราเปรียบเทียบกับครั้งพุทธกาลนะครับนะในขณะที่เจ้าชายสิทธัตถะนะผู้ ที่อุดมไปด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับ ราชวังนะปราสาทราชวังใหญ่โตเนี่ยนะในขณะที่ออกผนวดนะครับ ละทิ้งทุกอย่างเนี่ยนะมีเพียงนาย ชนะนะครับนะคน ขี่ม้าเนี่ยนะครับตามไปคนเดียวเองนะครับไม่มีการแห่อึกทึกคึกโครมเลยนะเพราะว่าการออกจากสังสารวัฏการออกผนวดเนี่ยหมายถึงว่าการสละออก นะก็คือเน้นที่จิตใจเลยนะแสวงหาโมกขธรรมวิมุตติธรรมนะธรรมขั้นหลุดพ้นเนี่ย แต่ว่าในคนพุทธเองเราจะเห็นนะ <laughs> เวลาบวชอะไรพวกนี้จะมีพิธีฉลองกัน นะ ก็ไม่เข้าใจว่ามีความเข้าใจเรื่องบุญเรื่องกุศล เรื่องมรรคผลนิพพานอย่างไรนะครับมรรคผลนิพพานไม่ใช่เรื่องของความอึกทึกคึกโครมนะครับครูบาอาจารย์ผมนะครับนะก็ถ่ายทอดเล่าสู่กันฟังนะถึงครูบาอาจารย์นะหลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อเนี่ยที่บรรลุมรรคผลนิพพาน ก็ไปบรรลุกันอยู่ในป่าในเขานะความสงัดวิเวกนะครับนะความ น่าสะพรึงกลัวของธรรมชาตินะครับทำให้จิตเนี่ยต้องมีสตินะที่ เรียกว่าอยู่ตลอดเวลาต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับปัญญาต้องทำงานตลอดเพราะมันมีเพศภัยอันตรายต่างๆทั้งจากมนุษย์และอมนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเราจะเข้าใจจริงๆเกี่ยวกับพุทธศาสนาต้องเข้าใจเข้าไปถึงในเรื่องของจิตใจ นะครับมรรคผลนิพพานก็อยู่ในจิตใจนะครับ มันความสุขวิถีพุทธเนี่ยนะครับนะจริงๆแล้วควรจะรับฟังกันแต่ผมก็อย่างที่บอกนะบางทีติดตามดูในช่อง YouTube Channel ผมซึ่งพูดทั้งเรื่องของ ทางโลกกับเรื่องของธรรมะนะก็ปรากฏว่าผู้ที่ฟังธรรมะเนี่ยจะหลักน้อยมากนะ ถ้าเทียบกันนะถ้าไปฟังทางโลกเนี่ยหลักเป็นพันถึงหมื่นถ้าธรรมะเนี่ยนะหลักร้อยนะ น้อยครั้งที่ทะลุถึงหลักพันนะครับ มันความสุขวิถีพุทธก็คือต้องเข้าใจก่อนว่าทานก็คือการให้เป็นเหตุแห่งความสุขอย่างง่ายเห็นไหมทานก็เปรียบเสมือนคล้ายกับว่าเราสละออกอะไรที่เราสละออกก็เหมือนมันไม่หนักไม่ต้องไปแบก ใจเรารู้สึกว่าโล่งสบายนะมันทานเนี่ยเป็นเหตุแห่งสุขอย่างง่ายทำง่ายด้วย นะครับไม่ค่อยยุ่งยากมากนักนะครับ ศีลคือเหตุแห่งปกติสุขเหมือนคนที่รักษาศีล5ดีเนี่ยก็ไม่มีบาปเวรภัยกับใคร ไม่ผูกบาปเวรภัยกับใครนะก็จะมีความเป็นปกติสุขไม่ค่อยมีใครมารบกวน นะทั้งมนุษย์และอมนุษย์นะครับ สมาธิเนี่ยเหตุแห่งสันติสุขนะไหมคนที่นั่งหลับตาทำสมาธิเดินจงกรม ยืนเดินนั่งนอนมีสติจิตเป็นสมาธิสงบอยู่บ่อยๆนะสมาธิก็เป็นเหตุแห่งสันติสุข นะมีความสุขที่ไม่เกิดจากจิตฟุ้งซ่าน จิตที่วิ่งไปในอดีตในอนาคตจิตที่ท้อแท้หดหู่เศร้าหมอง คิดถึงแต่ นะสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะร้ายๆในอดีตนะครับหรือสิ่งที่ดีๆในอดีตแล้วหวงแหนเสียดาย หรือว่าวิตกกังวลไปถึงอนาคตนะนำความทุกข์ซึ่งไม่มีความจำเป็นเลยให้มาเกิดขึ้นที่ปัจจุบันนะครับเพราะว่าความฟุ้งซ่านนะเป็นอกุศลนะเป็นเหตุที่ทำให้เกิดความทุกข์ความทรมานความเครียดความวิตกกังวลมันสมาธิก็เป็นเหตุแห่งสันติสุข ปัญญาก็เป็นเหตุแห่งวิมุตติสุขนะครับ เวลาเราได้ยินคำว่าวิมุตติสุขวิมุตติสุขก็คือสุขที่เกิดจากความหลุดพ้น คือจิตเนี่ยมันไม่ถูกพันธนาการนะไว้ด้วยอำนาจของกิเลสสังโยชน์นะซึ่งในพุทธศาสนาเราเรียกว่าสังโยชน์10ก็คือกิเลสที่เหมือนโซ่ตรวนนะที่ผูกรัดรึงจิตใจไม่ให้มีอิสระเสรีภาพที่แท้จริงเพราะฉะนั้นนะครับปัญญาเนี่ยนะผู้ที่ฝึกฝนปัญญานะในแนวทางวิถี นะของ ทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการเนี่ยนะครับนะเมื่อ เห็นความจริงในรูปธรรมนามธรรมบ่อยๆเห็นการเกิดดับนะในสิ่งต่างๆที่จิตไปรู้ไปเห็น การเกิดดับสิ่งต่างๆในจิตอยู่บ่อยๆนะมันก็เกิดการปล่อยวางนะปล่อยวางปล่อยวาง นะครับปล่อยวางก็มีความเบาสบายนะปล่อยวางทั้งกายปล่อยวางทั้งจิตมันก็จะมีความเบาสบายนะครับ เขาเรื่องบอกว่าปัญญามันก็คือเหตุแห่งวิมุตติสุขวิมุตติสุขก็คือสุขที่เกิดจากการปล่อยวาง โดยเฉพาะนะผู้ใดที่เจริญอริยมรรคมีองค์8ประการได้บริสุทธิ์บริบูรณ์นะครับ โดยที่มีสมรภูมิรบของธรรมะกับกิเลสเนี่ยอยู่ภายในจิตใจนะผู้ใดที่สามารถทำลายกิเลสสังโยชน์ได้นะครับตามขั้นตอนไป เพราะว่าสังโยชน์ก็คือโซ่ตรวน10เส้นนะ10ประการนะซึ่งมันรัดรึงจิตใจไว้ใครที่สามารถนะครับนะมี ทานศีลสมาธิปัญญานะครับ หรือเราเรียกว่าทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการนะพูดในหลักการในสูตรในเชิงวิชาการก็มีสัมมาชีวะสัมมากัมมันตะสัมมาวาจาสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ ผู้ใดที่มีอริยมรรคมีองค์8ประการนี้บริสุทธิ์บริบูรณ์เกิดขึ้นในจิตใจนะครับมีความเข้มแข็งนะเกิดสามัคคีรวมพลังกันสามารถที่จะละทำลายสังหาร ฆ่ากิเลสสังโยชน์ในจิตใจได้นะครับนะเพราะฉะนั้นก็จะเกิดเรียกว่าวิมุตติสุขคือจิตมันหลุดพ้นจากพันธนาการของโซ่ตรวนของสังโยชน์นั่นเองนะก็เป็นตามขั้นไป นะก็เรียกว่าผู้นั้นบรรลุธรรมนะเป็นอริยชนนะเป็นตามขั้นตามตอนไปนะครับ ก็ลองศึกษานะดูในพระไตรปิฎกนะครับซึ่งเรื่องนี้สำหรับผมแล้วมองเป็นเรื่องสำคัญเรื่องที่ยังสำคัญมากกว่าเรื่องของโภคทรัพย์นะทรัพย์สินต่างๆ แต่ว่าหลายคนก็จะคิดว่ามันไกลเกินไปนะมันไม่ใช่เรื่องของชาวบ้านฆราวาสนะซึ่งอันนี้ผมก็มาแนะนำเฉยๆนะแต่ส่วนที่เหลือใครเห็นว่าสำคัญก็ไปฝึกฝนเอา ใครเห็นว่าไม่สำคัญอันนั้นก็สำหรับมุมมองผมก็เสียดายประโยชน์ที่ควรจะได้นะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ